ด่วน พบเชื้อไวรัสไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่ระบาดในเอธิโอเปีย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าว เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยคุกคามด้านสาธารณสุขครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ขณะนี้ทางการเอธิโอเปียกำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มข้นหลังพบผู้ติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนถึง แปด รายในภูมิภาคโอโมทางตอนใต้ของประเทศนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเอธิโอเปีย เพราะการระบาดในครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อภูมิภาคและทั่วโลก องค์การอนามัยโลก WHO ไม่รอช้าส่งทีมผู้เชี่ยวชาญ สิบเอ็ด ชีวิตลงพื้นที่เพื่อสนับสนุนรัฐบาลเอธิโอเปียในการสืบสวนและควบคุมการระบาดครั้งนี้ WHO เตรียมพร้อมทั้งอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี สำหรับบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อและแม้กระทั่งเต็นท์สนามที่สามารถกางได้อย่างรวดเร็วเพื่อใช้เป็นสถานที่กักกันผู้ป่วยช่วยเสริมสร้างความสามารถในการดูแลรักษาและจัดการสถานการณ์ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา แอฟริกา ซี ดี ซี ได้แจ้งว่ากระทรวงสาธารณสุขของเอธิโอเปียจะประกาศผลการตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับเชื้อไวรัสตัวนี้ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่ตรงนี้แหละที่น่ากังวลชองคาเซยาอธิบดีของแอฟริกา ซี ดี ซี เน้นย้ำถึงความน่ากังวลเป็นพิเศษเนื่องจากพื้นที่ที่เกิดการระบาดอยู่ใกล้กับประเทศซูดานใต้ซึ่งระบบสาธารณสุขยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ได้หากไวรัสแพร่กระจายไปยังซูดานใต้อาจเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ ไข้เลือดออกจากไวรัสเป็นกลุ่มโรคที่สามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทวีปแอฟริกาเผชิญกับการระบาดของไวรัสในตระกูลนี้หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นไวรัสมาบวกไวรัสอีโบลาไข้เลือดออกไครเมียนคองโก ซี ซี เอช เอฟ และไข้ลาซาหลายประเทศในแอฟริกาตะวันออกและตอนกลางกำลังต่อสู้กับไวรัสไข้เลือดออกหลายสายพันธุ์พร้อมๆกันสถานการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเราพร้อมรับมือกับการระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้หรือไม่ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราเพราะการเดินทางระหว่างประเทศที่สะดวกสบายในปัจจุบันทำให้เชื้อโรคสามารถแพร่กระจายไปได้ทุกที่อย่างรวดเร็วการระบาดในเอธิโอเปียจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการรับมือกับโรคระบาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลหรือองค์กรระหว่างประเทศเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกคนการตระหนักถึงความเสี่ยงการป้องกันตัวเองและการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้อื่นล้วนเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันการแพร่กระจายของโรค ประเด็นที่อาจมีความเห็นแตกต่างบางคนอาจมองว่าข่าวนี้เป็นเรื่องไกลตัวไม่น่ากังวลแต่ในความเป็นจริงการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญเสมอ คำถามชวนคิดคุณคิดว่าประเทศไทยมีความพร้อมแค่ไหนในการรับมือกับไวรัสไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่ คุณมีมาตรการป้องกันตัวเองและครอบครัวอย่างไรบ้างมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อสร้างความเข้าใจและความตระหนักถึงภัยคุกคามนี้ไปด้วยกัน